สวัสดีครับ เช้านี้ที่ ป่า มาหาเก็บ มะกอกนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้ เจอแล้ว พอได้พอได้ มะกอกป่า ต้นนะครับ เยอะมากเลย โอ้ต้องเขี่ยเอา ครับ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เยอะเยอะ สุกก็มีดิบก็มี แต่ก็มี กอกป่ามากอกป่า เลือกลูกใหญ่ๆนะครับ โอ้ เอาไปตำมะฮุง ปนกุ้งครับโอ้ยใส่มะกอก เลือกเอาลูกใหญ่ๆ นี่สุกลูกนี้ แก่มากแล้ว เยอะมากเลยครับ อันนี้ สุกก็มีครับ ต้นมันครับ เยอะมากครับ เก็บกันสองคนครับวันนี้ ลมแรงด้วย ลูกก็ลูกใหญ่ๆนี่ โตๆ เอามาฝากแฟนๆ หน่วย ปีนเขามา ลูกใหญ่ๆ ครับ พอได้อยู่ครับ วันนี้ ครับผม ได้อาหารเช้าแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม